ในการสอบเข้าม.1 เนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าโจทย์ที่เป็นรูปใบไม้เนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากๆเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าพี่ป๊อปจะทำอย่างไรอันนี้ไม่ใช้สูตรลัดนะใช้ความเข้าใจน้องๆฟังก็คือก่อนอื่นเนี่ยพี่ป๊อปอยากให้หนูมองรูปนี้ก่อนถ้าหนูมองรูปนี้ได้ยังไงหนูก็ทำเป็นดูนะถ้าหนูมองรูปนี้ครับเด็กๆมองตามพี่ป๊อปนะเส้นสีเหลืองนะครับก็คืออันนี้ นี่ จินตนาการตามพี่ป๊อปสิครับเด็กๆว่าอาณาบริเวณสีแดงที่พี่ป๊อปเอาไฮไลท์แต้มตรงเนี้ย มันก็คือ1ใน4ของวงกลมถูกไหมล่ะมันคือชิ้นนี้มันคือชิ้นเดียวกันถูกไหมถูกปะมันคือชิ้นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดีๆเนี่ยไอ้เจ้า อาณาบริเวณสีเหลืองเนี่ยครับมันคือ1ใน4ของวงกลมครับ แล้วถ้าพี่ป๊อปหักออกด้วยสามเหลี่ยมชิ้นนี้ครับน้องๆซึ่งสามเหลี่ยมทุกคนทราบสูตรอยู่แล้ว เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกไหม ครับถ้าพี่ป๊อปหักออกด้วยสามเหลี่ยมชิ้นนี้มันจะได้พื้นที่ครึ่งใบไม้ถูกไหมน้องๆ พื้นที่ครึ่งใบไม้เกิดจากอะไรอีกรอบหนึ่ง ครึ่งใบไม้นะครับ ครึ่งใบไม้ก็เกิดจากนี่ครับ1ใน4ของวงกลม หักออกด้วยสามเหลี่ยมถูกปะถูกปะ ฉะนั้นอยากหาใบไม้ทำไงใบไม้เต็มๆก็เอา2ไปคูณซะสิก็เราอยากหาใบไม้ไงครับก็เอา2ไปคูณซะ ครับฝั่งนี้ก็คูณด้วย2ด้วยครับเก็ตไหม นี่ เห็นป่ะอยากหาใบไม้ก็เอา2ไปคูณซะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ฝั่งซ้ายหนูจะได้ใบไม้เต็มๆละ ก็คือที่แรงเงาครับอ่ะต่อไป ครับ มาดู ครึ่ง1ส่วน4ของวงกลมก่อนตัวนี้คือ1ใน4ของวงกลมมันก็คือเศษ1ส่วน4พาย r กำลัง2ถูกไหมถูกไหมครับน้องๆ1ส่วน4พาย r กำลัง2อย่าลืมนะว่ามีคูณด้วย2ด้วยครับส่วนสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงครับคูณฐานคูณสูงอ่ะพี่ป๊อปเขียนฐานกับสูงไปก่อนครับถอสอไปก่อนครับพื้นที่ไม่ค่อยพอนะน้องๆ อ่ะเขียนจุดด้วยนะครับคูณอ่ะเราไปต่อด้านบนครับ ไปต่อด้านบนนะครับ ก็เอา2แจกแจงเข้าไปนะครับ2แจกเข้าไปคูณ1ส่วน4ได้1ส่วน2พาย r กำลัง2ลบ อันนี้2ตัด2ปึ๊บปึ๊บได้ฐานคูณสูง ครับฐานคูณสูง อ่ะแทนค่าครับเศษ1ส่วน2พายคือ22ส่วน7 r คือ นี่รัศมีคือ7กับ7ก็เป็น7คูณ7ลบฐานคูณสูงก็7คูณ7อีก ครับ นี่ แล้วน้องก็คิดเลขออกมา จบ อ่ะพี่ป๊อปคิดให้ละกัน ตัวนี้ตัดตัด ตัวนี้ตัดตัดได้ 11 11 7 77 77 ลบด้วย 49 ครับ 77 ลบด้วย 49 7 คือ 17 ลบ 9 ได้ 8 ครับ แล้วก็ 7 ถูกยืมไปเหลือ 6 6 ลบด้วย 4 เหลือ 2 คำตอบของข้อนี้ก็คือ 28 ครับ อันที่จริงนะมันก็มีสูตรลัด แต่ว่าโดยส่วนตัวพี่ป๊อปเป็นคนไม่ชอบจำสูตรลัด แล้วก็ไม่อยากให้เด็กๆเรียนหนังสือกันด้วยสูตรลัดด้วย เพราะว่าสูตรลัดมันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นก็ใช้ความเข้าใจดีกว่า โอเคครับ สวัสดีน้องๆ